ส่องทะเบียนฮายอาภาพรสุดปวดใจหลังกระดิ่งตกใส่รถป้ายแดง รวยอู้ฟู่ต่างหูเพชรลากยาวถึงไหล่ส่องทะเบียนฮายอาภาพรสุดปวดใจหลังกระดิ่งตกใส่รถป้ายแดง วันก่อนหวยออกงวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกหกลูกทุ่งดังสายมูดวงเฮงฮายอาภาพรนครสวรรค์มาตามนัดแฟนหวยโพสต์คลิปจุดธูปเลขเด็ดพร้อมแคปชั่นว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเธอมาแล้วดูให้จบคลิปนะอาภาพรนครสวรรค์อาภาพรฮายอาภาพรโดยขณะที่จุดธูปฮายได้เล่าว่าไปซื้อกระดิ่งมาแขวนหน้าบ้านแล้วเพิ่งเอาลูกสาวหมายถึงรถเอารถออกจากอู่เพราะเอารถไปทำสิบกว่าวันแล้วทะเบียนป้ายแดงพร้อมบอกเลขทะเบียนป้ายแดงเป็นภาษาอังกฤษ สี่ศูนย์สองสอง แล้วกระดิ่งร่วงใส่เพิ่งสองวันเพิ่งไปเคลมมาปวดใจมากแต่จริงๆรถได้ป้ายแดงแล้วทะเบียนห้าสามห้าสามรวมกันเป็นแปดแปดมันจะออกเลขอะไรไปตีความกันเอาเอง พร้อมอวยพรรวยกันเข้าไปขณะที่เลขธูปออกมาเห็นเป็นเลขหนึ่งหกแปดกับหนึ่งเจ็ดเก้าท่ามกลางแฟนแห่สาธุขอตามเลขเด็ดบางคนก็บอกว่าตรงกับเลขดังเลขอั้นกันไปอีก